นั่นเด้
สวัสดีครับช่องโดยคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง แซ่บบ่ครับ ไปกินข้าวนอกบ้านก็เป็นแต่แซ่บแท้ อ่า จังซี่บ่
จ้า นั่งใดนี่
ฮะ
หันหน้าไปยังมาสั่ง
ทางไหน ผมอยู่ทางไหนน้อยเนาะ
เอาอยากแล้ว ทางซ้ายของเวที แต่อยู่หน้าห้านจังว่า ทางซ้ายของเวที ขวา ซ้ายขวาขวาตัวทางนี่
สิ
นี่ซ้าย
ทำบูมยังไม่มา
นี่ขวาขวาเล่าขวาเจ้า ซ้ายเจ้าขวาเออ จ้า
พี่น้องป้าดคุณขึ้นมาหลายแถวบ้านนี้
จันแบ่งไปเบิ่งอยู่บ่
สุดยอดเลย
จานแบ่งลงไปเบิ่งอยู่ครับ
ป้าจะไม่ใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ มาให้กำลังใจครับมื้อนี้ มาให้กำลังใจ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจครับพี่น้อง
ดังบ่ ดังขึ้นบ่
ฮะ ว่า อันอันอันเขาเรารีไปเบา
เขาว่าให้เล่นน้ำเด้อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยืนจังสีเลยเด้อ ผมบ่มังหรอกครับผมตั้งกล้องผมย่างหนีรถ
แสดง
พี่น้องผมอยากรู้ว่าสนามนี่พ่อบ่ บ่พ่อ บ่พ่อ เพราะยังว่า ผู้ใด
วันนี้บอลทั้งหมดครับ
จะเอิ้นหลายน้ำบ่ทันอาบอยู่
โอ้ว่าแล้ว
น้ำบ่ทันอาบอยู่จะเอิ้น
นี่ก็
แม่นของเจ้าของบ่จังของเจ้าของเออ เอาดาใส่กล้องเนี่ยห้าเด็ก กำลังตื่น
เอาเอาเอาตะคำเนี่ย อ่ะ
ฮะ
เอาตะคำเนี่ย
โอ้ยจะหายบ่าแล้วเจ็บคอ
<laughs>
โอ้พี่น้องครับ
เชิญครับ
ป้าดคืออยู่
แสดง
คืออยู่ใกล้ยุ่งเข้าไปอยู่ในพุ่น
มันสิบ่ได้จับมือเจ้าจับมือแม่
สอดแจ้งบ่ อ่า เจ
จะดึงแห้งหาแดกดัก หาแดกดัก ถ่ายรูปน้ำแน่สิถ่ายรูป
ป้าจ้องแม่กิติ สุดยอดเลย เดี๋ยวมาดูช่องธนดลนะครับเดี๋ยวธนดลขึ้นไลฟ์ให้ครับ
ว่าผู้ใดผู้ใดยังว่าว่าโอนหัวอยู่นี่แต่ตะเวน
แซ่ไหนวะ
เอ้า ผู้ใดนี่
หาแดกดัก
โอ้ยตายแล้วตายแล้วเห็นยังนี่
มานับกันแล้วมานับกันแล้วจ้า
ก็เลยเป็นโอ้หมู่เดียวกันละบัด
ตายแล้ว
กันแล้วจ้า บ้านโศกแค้นได้เนี่ย โศกแค้นจ้า
เออ
ตายแล้ว โทษตามเงี้ยวงวดนี้ละบาดนี่
ฮะมันคอย
มืออื่นก็สิว่าไปน้ำกันซะบ่จังนี่
เอาก็สิไปแต่นอนนัดกันแล้วเบีย
เนี่ย อิหยังนี่
อืม
เปิดช่องไว้เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวธนดล
ว่า
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวบอกว่าเตะว่า
ไปแล้วไปแล้ว
ดูกระบับไก่ด้วยนะครับผม
เอาอ่านให้ได้อ่านอ่านความเป็นให้ได้เจ้าของช่องได้ที่
แสมันหน่อยครับ
แต่แต่
แล้ว
แซ่แซ่แซ่
เออแม่นแสนหน่อย
ช่องได้ที่แล้ว
หรือว่าหนาบอกคอย
ช่องได้น้ำพันห้าแล้ว
นี่นี่มึงตัวนี้
นี่ครับพี่น้อง
แล้วเบิ่งคนซุ่มไม่เจ้า
หัวแต่เสียบเนาะ
เอาขึ้นบ่ เอาขึ้นบ่ได้เหรอเออ
ขึ้นแน่รอไลฟ์รอรอรอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวธนดลจะขึ้นไลฟ์แล้ว
คนละสี
เดี๋ยวธนดลขึ้นไลฟ์เรียบบานนี่
เดี๋ยว
ตั้งกล้องไล่เรียบบานนี่
หัวหน้าทีมได้เสียบ่เดิน
ยัง
ยาทอดปลาหมึก
สงสารหมอลำคณะอื่น ไปดูน้อย มาดูสาวสาวน้อยหมดรถติดเป็นกิโลโอ้ย พระเจ้าว่าเขามาเบิ่งสาวน้อยเบิดรถติดเป็นกิโลเลยบริษัท เอฟ ซี บอก อ้าวเจ้าของช่องไม่ว่างพวกเรายึดช่องแมนยึดเลยครับ เอ้าโอ้ยตกใจ
ไก่ครับ ลบทางแม่เขาอะ ลบทาง
นี่วันหมอลำเด้อดิ
ผู้เฒ่า
เอาหายแล้วเหรอเบาอี รัตนบง
ทดสอบ โอ้คือเสียงรอเหรอ อ่ะได้ยินเนาะได้ยิน
คนเอาเดี๋ยวก่อนนะผู้แหวกมาก รับของตังสักจัง
เป้าแต่ โอ้
ถังซ้ำจัง เขาว่าถึงครับเขาว่าถึง จังทั้งหมดแล้ว
ใจคือให้ เอ้า เกือบเฮียบาดนี่ เอาเกือบอยู่
ท่านไหนอ่ะ
เอาเดียวเอาเดียว
ไอ้เจ้าพาก็เปิดมือสองได้วัน
ยังบ่
ตาให้คนอื่นนั่น
จะปรับให้
สีตานะคะเราจะสีตานะคะ